พาทุกคนมาดูไฟดักยุงดักแมลงครับ ไฟตั้งพื้นที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวนี้เขาดักยุงดักแมลงได้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับ เป็นไฟสีฟ้าเป็นฟลูออเรสเซนต์ แบบที่ล่อยุงล่อแมลงได้นะครับ เป็นสองดวงใหญ่ ๆ เลยนะครับ เวลาเรานั่ง ริมศาลานะครับ อยู่บ้านสวนบ้านไร่แบบเนี้ย ยุงแมลงจะเยอะมากๆนะครับ เราก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้นะครับ นี่สังเกตเสียงจะมีเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะให้มาดูยุงใกล้ๆกันครับ ยุงเยอะมากๆต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลดปริมาณยุงได้นะครับ เราไม่ต้องคอยทากันยุงนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ยกเคลื่อนย้ายได้ครับเนี่ย เรายกไปใช้ที่ไหนก็ได้ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปตั้งเคลื่อนย้ายใช้งานได้ ใครที่สนใจไฟตั้งพื้นแบบนี้นะครับ ที่สามารถดักยุงดักแมลงได้ ติดต่อ XML Solar มาได้เลย